แวบตอนนี้เรามาอยู่ที่ตึกร้างเรียบร้อยแล้วฮะตรงนี้ก็คือตึกร้างเมืองทองก็มาอยู่กับนุ่นซึ่งตัวละครที่นุ่นคอสก็คือ
วันนี้เขาเป็นเจสสิก้าจากเกม Arknights ค่ะ
หลังจากที่เขาสิ้นเนื้อประดาตัวไปเกือบหมื่น
จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมกาชานะคะ แน่นอนค่ะ กาชาต้องมากับเติมค่ะเติมแล้วยัง
ครับ ก็เกลืออยู่ดีฮะนั่นแหละครับนุ่นคือหนึ่งในผู้ที่
<laughs> กินเกลือเป็นอาหาร
กินเกลือครับด้วยความชื่นชอบนี้ก็ทำให้นุ่นเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการคอส
ใช่ แต่ตัวที่นุ่นคอสนี้เป็นตัวละครเริ่มต้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเติม เป็นตัวยอดฮิตที่คนที่เล่นจะรู้จักนางค่ะ
โอเค ก็คือได้เลยตั้งแต่ต้น
ใช่ มันก็ไม่หายากอะไรขนาดนั้น แล้วก็เก่งอยู่ค่ะ
โอเค
ใช่
ใช้ได้เรื่อยๆ
ใช้ได้ยาวๆเลย
จริงป่ะก็คือบิ้วไปยาวๆ
ถ้าไม่เปิดได้ตัวที่ดีกว่านะ <laughs>
โอเควันนี้เราก็จะมาถ่ายเจสสิก้าด้วยคอนเซปต์เนี่ยเรามาคุยกันก่อนนุ่นว่าเราจะถ่ายออกมาเป็นประมาณไหนอาวุธของเจสสิก้าคือปืนสั้น
ปืนพกใช่ปืนพกสั้น
ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูใน cast ตอนแรกเขาเรียกเจสสิก้าว่า sniper
ที่โดนเรียกว่าเป็น sniper มันเป็นแค่ตำแหน่งในเกมค่ะ แต่อาวุธจริงๆนางถือปืนพก
เพราะงั้นซีนที่เราคิดก็คือจะมีการแบบว่าเล็งปืนอาจจะมีการแบบว่าทำท่าเท่ๆ
อืม ใช
อะไรอย่างนี้
่คุกเข่าข้างหนึ่งอะไรแบบนี
อะไรพวกนั้น้นะฮะก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับเราถ่ายตัวละครที่ยิงปืนนะเนื่องจากว่าภาพในเกมเนี่ยมี
ใช่
reference อยู่น้อยสำหรับเจสสิก้านะฮะสิ่งที่เราจะ create ขึ้นมาก็คือ feeling ที่เราได้จากการเล่นเกมนี้แล้วก็ feeling ที่เรารู้สึกต่อตัวละครอันนี้ก็คือที่คิดกันแล้วก็มีเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ด้วย
จะเป็นอุปนิสัยของตัวละครค่ะเจสสิก้าเป็นมือปืนก็จริง แต่ว่าเขาเป็นคนขี้อายค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง เราก็ต้องแสดงออกมาทางสีหน้าแบบเศร้าๆหน่อยค่ะ เพราะว่าจริงๆในเรื่องน้องขี้แงมากเลยค่ะ <laughs> ด้วยความที่แบบขี้อายด้วย อารมณ์เหมือนแบบทำหน้าจะร้องไห้ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้น feeling ที่นุ่นจะทำวันนี้ก็คือจะร้องไห้ตลอดเวลาแม้แต่เล็งปืน
ใช่ ใช่แล้ว <laughs> อะไรประมาณนั้นใช่
<laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องของการศึกษาตัวละครเราจะได้สามารถแสดงออกได้ตรงกับ character ที่สุดรวมทั้งการตีความของเราด้วยแต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมี
ใช่
EP เสริมก็คือ EP 5 นะฮะที่เราพยายามจะยัดเยียดลงไปให้ได้เดี๋ยวเราค่อยไปนั่งคุยกันในเรื่องของอะไรต่างๆเกี่ยวกับการคอสเพลย์เพราะว่าทุก EP ต่อไปนี้นะฮะจะพูดถึงการถ่ายรูปซะเยอะแต่ว่าใน EP 5 เราจะมาคุยกันในมุมมองของ layer บ้างแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่มุมมองของตากล้องกันก่อน EP 2 เราคุยเรื่องของการจัดองค์ประกอบในการถ่ายคอสเพลย์ ต้องทำอะไรบ้างเริ่มต้นอันแรกก็คือแนวคิดการจัดองค์ประกอบ เอา basic ก่อนในการถ่ายคอสเพลย์ส่วนใหญ่แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นชุดปกติแบบถ่าย portrait ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะทำเป็นช็อตมาตรฐานก็คือการเก็บ
อืม
detail ให้ครบเห็นทั้งตัวเนี่ยเก็บ detail ให้ครบทั้งตัวละครทั้งตัวฉากหลังเราพยายามมาหาฉากหลังให้มันแบบอยู่ในคอนเซปต์ที่ไปกันได้เพราะงั้นเราจะเน้นเรื่องของการเก็บเรื่องราวองค์ประกอบภาพรวมที่ไม่ได้เน้นว่าเจาะไปที่ตัวแบบอย่างเดียวแต่ว่าภาพรวมต่างๆเราต้องสามารถเล่าเรื่องราวได้ด้วยเพราะงั้นเราจะ
ใช่
go on ในลักษณะแบบนี้ทีนี้จะขยายความนิดนึงไอ้คำว่าเห็น องค์ประกอบภาพรวมเนี่ยมันคืออะไร เราควรจะต้องเห็นฉากหลังนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเรื่องราวและบรรยากาศต่อไปเนี้ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง มันจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพที่แบบถ่ายเจาะเท่านั้น มันจะต้องเห็นฉากหลังเห็น action เห็นอะไรบางอย่างด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หน้าแบบต้องได้ด้วยค่ะ <laughs> ใช่
หน้าแบบต้องได้ด้วย อันนี้เสริมเองอันนี้โอเค
<laughs>
อันนี้เรื่องฉากหลัง เรื่องต่อไปก็คือต้องเห็น detail ของชุดตัวละครให้ครบเพื่อให้คนดูรู้ว่ามันเป็นตัวละครอะไร
ว่า
แล้วก็มาจากเรื่องอะไร เพราะงั้นถ้ามันเห็นไม่ครบบางที detail สำคัญสำคัญมันหายไปเนี่ยมันอาจจะทำให้คนดูอาจจะดูยากว่ามันมาจากตัวละครอะไร อันนี้คือมองภาพรวมก่อนนะ
อืมอืม
ของการถ่ายคอสเพลย์ข้อ 3 เก็บ detail ของชุดที่เด่นๆ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็น่าจะเป็นปืนนะคะแล้วก็กระเป๋าข้างรู้สึกว่าถ้ามันมีมันเข้ากับชุด
มันก็จะเป็นจุดเด่นที่เราต้องเก็บ อันนี้พี่มองว่าจะเป็นพวกช็อตแบบ close up บ้าง ไปตาม detail ต่างๆ และข้อสุดท้ายก็คือท่า pose ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวละคร
ถ้าเป็นตัวนี้สำหรับนุ่นน่าจะเป็นท่าแบบเหมือนจะร้องไห้อย่างนี้อะค่ะทั้งที่แย่ของเขา
โอเค
แล้วก็มีถือปืนแล้วก็เล็งหลับตาข้างหนึ่งเพราะว่าในเกมเขาจะหลับตาข้างหนึ่งตอนเล็งปืนอ้าวปกติ
ปกติ
<laughs> ใช่แต่ว่าโมเดลในเกมมันทำท่าแบบนั้นตลอดเวลาทั้งเกมเลย <laughs> ใช่
โอเค อันนี้คือเวลาที่เราวางตัวละครลงไป
ใช่
แล้วมีศัตรูมาแล้วคอยยิงยิงยิง
ใช่แล้ว
โอเคงั้นจะเป็นท่าที่คนดูในคุ้นชิน ก็คือท่าแบบเล็งปืนหลับตาข้างหนึ่ง อันนี้ก็ต้องเก็บเอกลักษณ์ของตัวละครเป็นช็อตที่ต้องมี เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแนวคิดในการจัดองค์ประกอบ เรื่องถัดไปก็คือ basic ของการถ่าย อันนี้เราเรียกว่ามันใช้ได้กับทุกอย่างแหละ แต่ว่ามาทบทวนกันนิดนึง คือคุณจะต้องมีมุมไกลกลางใกล้เก็บให้หลากหลาย และเวลาที่ไปลงเป็นอัลบั้มเนี่ยมันจะเล่าเรื่องได้โอเค ถ่ายไกลกลางใกล้ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมุม action สำหรับการถ่ายคอสเพลย์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราดูอนิเมะมาเยอะๆ เราจะรู้สึกว่าเวลาที่ action เมื่อไหร่เนี่ยกล้องเอียงเมื่อนั้นดูนารูโตะเงี้ยวิ่งเข้ามาเฉยๆเนี่ยกล้องเอียงครับจะกล้องไม่ตรงไม่รู้ไปอะไรแต่ว่าเราก็จะต้อง
ไม่อย่างงี้ <laughs> อืม
keep ความรู้สึกนั้นให้ได้นะฮะก็คือมีการเอียงกล้อง เพราะงั้นในการถ่าย portrait ปกติ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอียงกล้องมันจะเกิดคำถามว่าคุณเอียงเพื่อทำไมคุณต้องเอียงกล้อง
อืม
มันต้องตอบคำถามนั้นให้ได้ แต่ว่าสำหรับการถ่ายคอสเพลย์เนี่ยเราเอียงกล้องด้วยเหตุผลว่า
อยากได้รูป action
action ที่คล้ายๆอนิเมะเพราะเราเห็นมาจากอนิเมะเพราะงั้นเราไม่ต้องตอบคำถามนี้แล้ว
ใช่
อยากรู้มากกว่านี้ไปถามคนทำอนิเมะในช็อต action เนี่ยคิดว่าน่าจะมีการเอียงกล้องเพื่อใส่ feeling ของความเป็นอนิเมะเข้าไป ถึงแม้ว่าจะมาจากเกมแต่ว่าพื้นฐานก็คือมันจะมีตัวละครที่มีลักษณะคล้ายอนิเมะอยู่แล้วอันนั้นเรื่อง basic การถ่ายนะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของช่วงเลนส์ คอนเซปต์ในการจัดองค์ประกอบของเราเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของเก็บ detail เก็บภาพรวม แล้วก็มีการถ่ายช็อต action มีการ close up เพราะงั้นช่วงเลนส์ที่เลือกขึ้นมาเนี่ยพี่เลยเลือกขึ้นมาทั้งหมด 3 ช่วง ก็จะมีเลนส์ช่วง 24 35 แล้วก็ 55 สังเกตว่าก็จะเน้นตั้งแต่กว้างไปจนถึง normal แต่ว่าพี่จะไม่ได้เอา 85 มา 85 มันจะแคบ มันจะถ่ายเจาะมากๆ พี่รู้สึกว่าในคอนเซปต์ที่เราจะถ่ายกันตอนนี้มันจะไม่ได้เน้นการเจาะขนาดนั้น คิดว่า 55 ก็เพียงพอแล้วก็เลยเอามา 3 ช่วงเลนส์เท่านั้นที่ใช้ 24 นะฮะก็คือจะเก็บมุมกว้างเก็บเต็มตัวเก็บฉาก เพราะว่า 24 เนี่ยมันจะเห็นกว้างอยู่แล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บพวกช็อต action หรือว่าช็อตเอียงกล้อง เอียงกล้องเนี่ย24 จะสวย ให้ใช้ 24 ในการเอียงกล้อง work แล้วก็อาจจะเก็บพวกแบบบางทีเขาใช้ 24 ในการทำให้เกิดความบิดเบี้ยวของ perspective บ้าง ด้วยความที่แบบอยากได้ปืนใหญ่ๆ ชี้ปืนมาเลยอะไรพวกนี้ใช้ 24 เก็บแบบนี้ก็ได้ จะมีความ close up แต่จะได้ความบิดเบี้ยวมาด้วย เก็บซีนแบบนี้ ต่อมา 35 อันนี้เอาไว้เก็บแบบค่อนตัวครึ่งตัว หรือว่าช็อตที่เป็น pose เอกลักษณ์พวกแบบว่าเราไม่ต้องการความบิดเบี้ยว แต่ว่ามันเป็น pose เก็บเอกลักษณ์ก็คืออาจจะมีเต็มตัวบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่แบบตัวเล็กๆนะเต็มตัวแบบประมาณนึงอ่ะมันจะไม่ได้แบบว่าเห็นตัวเล็กมาก แล้วก็มีครึ่งตัวค่อนตัวอะไรพวกนี้ที่เป็นแบบเล็งปืนอะไรเงี้ยใช้ 35 ได้ และตัว 55 เนี่ยฮะก็คือจะเก็บ detail ชุด prop เก็บช็อตที่เป็นเรื่องของ feeling การทำหน้า หรือว่ายิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ หรือว่าหน้าที่แบบขี้แยที่เป็นเอกลักษณ์ อันนี้เป็นการแสดงออกทางสีหน้าก็จะใช้เลนส์ช่วง 55 ในการเก็บเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการถ่ายแล้วในสิ่งที่เราได้พูดออกมาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายดูด้วย location ที่เราเห็นตรงนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็แดดสงบแล้ว
แดดสงบ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา3โมงครึ่งก็เป็นเวลาที่เริ่มถ่ายได้แหละ แต่ว่า the best จริงๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณ4โมงครึ่งแต่ว่าแสงวันนี้ก็ไม่ได้แรงมาก น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันนะฮะ เริ่มจากเลนส์ช่วง 24 ก่อนแล้วกัน ก็จะถ่ายพวกช็อตกว้างๆนิดนึงเริ่มต้นถ่ายกันนะฮะ ก็คือ setting ของกล้องนะครับผมใช้เป็นโหมด M โหมด manual นะฮะ แล้วก็ใช้ค่า f 1.4 ฮะ ISO 100 ส่วน speed shutter ก็ปรับไปตามความมืดสว่างนะฮะ ถ้าเกิดอยู่กลางแจ้งตอนนี้ speed shutter จะขึ้นไปที่ประมาณ 1,600 ส่วน white balance ที่ใช้นะครับเอาจริงๆนะถ้าดูจากสีผิวเนี่ยมันควรจะเป็น white balance แบบ cloudy แต่ว่าถ้าเป็นคอนเซปที่ผมอยากได้นะเวลานี้ช่วงแสงตอนนี้นะฮะคือ white balance แบบ daylight จะใส่ความฟ้าเข้าไปเบาๆ เพราะสุดท้ายเวลาที่เราเอาไปทำรูปอะเราอาจจะไปปรับจูนเพิ่มนิดหน่อย แต่อยากให้ใกล้เคียง Final Image ที่สุดตอนนี้ก็คืออยากจะใช้ white balance แบบ daylight เพราะงั้นตอนนี้ผมใช้ white balance แบบ daylight ไปก่อนจนกว่าจะถึงเวลาที่มันต้อง cloudy เดี๋ยวดูช่วงแสงอีกทีหนึ่งช่วงประมาณบ่าย3โมงครึ่งผมมักจะใช้ white balance daylight พอประมาณสัก4โมงครึ่งเนี่ยผมจะเริ่มเปลี่ยนเป็น cloudy หรือประมาณ5โมงจะเปลี่ยนเป็น cloudy เดี๋ยวเราเริ่มถ่ายกันก่อน หามุม อันนี้จะเป็นเลนส์มุมกว้างก่อนนะครับ เริ่มจากการเก็บ detail ภาพรวมก่อน เดี๋ยวนุ่นอยู่ตรงนี้ ทั้งตัวนะครับ ก็จะเป็น detail ภาพรวมทั้งตัว ด้วยความที่เป็นเลนส์มุมกว้าง การถ่ายเสยขึ้นมาก็ดูเท่ไปอีกแบบนะฮะ ปึ๊บดีมุมนั้นสวย อันนี้ Face Detect นะครับทำงานได้แม้จะเป็นวิกแบบนี้นะฮะ Good ดีนุ่น โอเค close นี่ก็จะเป็นถ่ายครึ่งตัวนะฮะ จะเล่นของเรื่องเส้น เรื่องของเส้นและฉากหลังนะครับ ลักษณะก็คือผมจะกดปุ่ม F on แช่ไว้เลยนะครับ กล้องจะ detect หน้าอยู่แล้ว ด้วยการที่ผมตั้ง auto focus เป็นแบบ continue AF อยู่แล้วนะฮะ การที่กดปุ่ม AF on แช่ มันก็จะเป็นการ detect แบบนี้ แล้วเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆ เข้าๆ ออกๆ ได้เลย เลนส์ช่วง 24 นี้ผมจะถ่ายครึ่งตัวอย่างใกล้สุด เพราะถ้าเข้าใกล้เนี่ยมันก็จะเข้าใกล้อะครับ ก็ไม่มีอะไร มันจะได้ character เข้าใกล้ เข้าใกล้ก็ได้ มันก็สวยไปอีกแบบ คราวนี้นุ่นลองชี้ปืนมาที่พี่ ความเป็น character ช่วง 24 ก็คือตรงนี้แหละที่ผมอยากได้ เวลาที่เราเข้าใกล้แล้วปืนมันจะดูใหญ่ ๆ ขึ้น นะครับ เราหาที่มันจะเห็น shape ปืนสวยๆนะครับ ดีมากนุ่น มีทิ้ง space อะไรพวกนี้ เราก็ทิ้ง space ให้กำลังเหมาะนะ อย่างตอนนี้ผมทิ้ง space หลังอยู่ Good โอเค เพลินๆนะ24 ตรงนี้นะครับเราจะถ่ายแบบกว้างๆก็คือเห็นความกว้างของบริเวณนี้ ยังใช้เลนส์ช่วง 24 ถ่ายกว้างกันอยู่ โอเคนุ่น อันนี้จะขอกว้างเลยแล้วกันนะครับนี่การถ่ายเนี่ยฮะบางทีถ้าติดอย่าง KTB อย่างเงี้ยก็จะเสียบรรยากาศนะฮะ มันจะไม่เข้า อันนี้ต้องดูดีๆครับ ต้องมองให้เห็นภาพรวมให้หมดนะครับ อย่างนี้ผมก็จะขอหลีกเลี่ยงไม่ติด KTB นี่ก็ถ่ายเป็นตัวเล็กๆ แล้วก็แบบเก็บ ปึ๊บ โอเค คราวนี้ทางนี้แม่งนุ่นตรงนี้ถ่ายตามแสงแล้วนะครับ ก็คือต้องเพิ่ม speed ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคกดไปเราเข้าร่มฮะเนื่องจากว่าการถ่ายคอสเพลย์เนี่ยชุดจะค่อนข้างมีความไม่แคร์ถึงสภาพอากาศของกรุงเทพมหานคร ก็ค่อนข้างจะอบอ้าวนะฮะแต่งตัวแบบนี้น่าจะอยู่ที่หนาวๆนะแต่สถานที่เราถ่ายนะฮะค่อนข้างจะไม่ต้องพูดถึงนะครับเราก็ต้องพยายาม safe นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวละลายฮะไม่งั้นแดดบ้างร่มบ้างนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะเลนส์ช่วง 24 ที่เก็บไปก็คือเก็บกว้างเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเก็บแคบลง แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้ 35 เราจะมาเก็บแคบด้วย 55 เพื่อจะมาเก็บส่วนต่างๆ ที่พี่บอกอยากถ่ายเจาะจะมีถ่ายเจาะปืนบ้างถ่าย track บ้างถ่ายอะไรบ้างเปลี่ยนเลนส์เป็น55 กัน นี่คือเลนส์ FE 55 f 1.8 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการถ่าย close up แล้ว อย่างแรกเดี๋ยวพี่ขอ track หน่อย อันนี้จะถ่ายเจาะลงไปเลยนะ ให้เห็น track ในกรณีที่จะถ่ายเจาะแบบนี้นะฮะ การ touch tracking จะเข้ามาช่วยได้นะฮะ ก็คือเราเอานิ้วจิ้มเข้าไปที่ track มันก็จะโฟกัสไปที่ track เราก็เริ่มถ่ายได้เลย แล้วมันก็จะจำตรง track ตรงนี้แหละ สะดวกครับ ถ่ายใกล้กลางไกลอะไรก็ว่ากันไปเลยนะฮะ พอได้ track เรียบร้อยแล้วเราจะถ่ายค่อนตัวอีกนิดนึงนะฮะในมุมแบบนี้ Good โอเคดี ต่อมาขอช็อตปืนแบบนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะ touch track ไปที่ปืนของนุ่นเขานะครับ ก็แน่นอนว่ายังถ่ายครึ่งปากอยู่ ปึ๊บ ดีมากนุ่น ยังโฟกัสไปที่ปืนอยู่นะฮะ ทั้งที่อันนี้ก็ถอยออกมาไกลๆนิดนึงแล้ว touch ไปที่ปืน ต่อมาจะ touch ไปที่ปาก ในมุมเดียวกันเนี่ยเล่นโฟกัสคนละจุดก็ได้ นะครับ โอเคนุ่นได้ละขอหูฟังต่อ หูฟังจะขอเป็นข้างนี้นะ เพราะว่าจะมีไมโครโฟนอยู่ ก็รู้สึกว่าเท่ดี แต่ทันทีที่เราเห็นหน้าเขาแล้วนะฮะแน่นอนว่าเราต้องโฟกัสที่ตา IF ทำงานเลยครับตอนนี้สะดวกมาก Good แล้วนุ่นมองมาทางนี้ดี Good
มีโปเสื้อด้วย
นี่ครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าเก็บก็คือ BS
ย่อมาจากคำว่า Black Steel Worldwide ค่ะ มันเป็นบริษัทของเจสสิก้าที่อยู่ในเกมค่ะ
ครับ อันนี้คือพนักงานบริษัทนะครับ มีป้ายเรียบร้อยนะฮะ ใช้ตีดเข้าทำงานนะฮะ ใช้ตอกบัตรนะครับ
ตี
<laughs> มี
ได้แหละ
Black Steel Worldwide นะครับ
ชื่อย่อ
ซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราน่าจะเก็บ detail อ่ะ ทีนี้ Black Steel Worldwide ขอใช้คู่สีหน่อยละกัน ทางฝั่งนี้ครับ ถ้าเกิดเราดูเราจะเห็นเลยนะครับว่ากำแพงตรงนี้นะครับ มันจะมีคู่สีที่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน ซึ่งมันจะ match คู่สีกับสีที่อยู่บนตัวนุ่น ก็คือวิกที่เป็นสีน้ำเงินกับ Black Steel Worldwide ที่เป็นสีแดง ผมก็จะใช้ฉากหลังของอันนี้ในการ blend สีให้มันอยู่ในเซตเดียวกันมา แล้วก็แน่นอนฮะผมขอ close up ไปที่ Black Steel Worldwide ด้วย โอเค good แล้วนุ่นลองหันหน้าไปทางนี้นิดนึง โอเค นี่ผมโฟกัสไปที่ Black Steel Worldwide นะฮะ นี่จะเป็นช็อตที่แบบว่าผมเสยนิดนึงนะฮะ แต่ว่ายังถ่ายครึ่งปากอยู่ ยัง touch tracking ที่ Black Steel Worldwide จะองค์ประกอบ เรียบร้อย ที่เหลือก็ถ่ายแบบธรรมดาใช้ฉากหลังแล้ว good close ดีมาก ในมุมยากๆ touch tracking ก็ยังช่วยเราได้ ให้ถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นนะฮะ touch ไปที่หน้าของนุ่น ถ้ามันเห็นเป็นตา มันจะจับเลย คือมุมนี้อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าวิกเนี่ยจะมีการปิดหน้าค่อนข้างเยอะ การ touch tracking เนี่ยช่วยให้อะไรมันง่ายขึ้น นี่ก็ยัง IF แช่อยู่ตลอดเลย สังเกตว่าผมกดปุ่ม AF on แช่แบบนี้เลย แล้วก็คือถ่ายไปเรื่อยๆ มันก็จะถ่ายได้รวดเร็วมาก โอเค good นุ่นหันหน้านี้นิดนึง โอเค เท่ ดีมาก สวย โอเค พี่อยากถ่าย close up ตัวนี้กระเป๋า จะเรียกกระเป๋าหรือถังก็ไม่รู้ มาแฟชั่นต้องครบปึ๊บ อารมณ์เหมือนขายกระเป๋านะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอเสยนิดนึงแล้วกันนุ่น นุ่นอยู่ตรงนี้ พี่จะถ่ายมุมสอยเหนียงนิดนึง ประมาณนี้ เออ นุ่นหันตัวทางนี้หน่อย ทีนี้การสอยเหนียงเนี่ยนะนุ่นนะ เดี๋ยวพี่หามุมก่อน เออ ดี ดี กู๊ด นี่เราก็พยายามเก็บให้แบบเห็นปืนนะฮะ ก็จะเห็นค่อนตัวของนุ่นนะครับ ดีมาก ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ช่วง 55 นะครับ ไอ้การสอยแบบนี้มันก็จะไม่ใช่ว่ามันจะเป็น perspective มากมายนะฮะ มันก็ยังโอเคอยู่ โอเค good นุ่น นั่งนะโอเค นี่ครับ เราก็ถ่ายให้ทั่วๆนะฮะ มีฉากนั่งฉากอะไรอย่างงี้ ดีมากนุ่น good good close ดีมาก โอเค คราวนี้นุ่นนั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่จะเก็บไปทางฝั่งนี้ ตรงนี้ค่อนข้างรับแสงแรงนิดนึงนะฮะ ก็จะเพิ่ม speed shutter หน่อยหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยว warp สวยครับ medium shot นุ่นลองเอามือประคองปืนอีกนิดนึง โอเคดี และในซีนแบบนี้นะฮะ เรื่องของความสมจริงนิ้วจะไม่เข้ากรงไก เพราะว่าเรายังไม่ได้จะยิงใคร มันก็จะต้องขึ้นเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น detail ที่เราจะต้องเก็บพวกนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับ Good ขอ close up เข้าไปที่ปืนและหน้า โอเคดีมากนุ่น สวย Very close up โอเคได้ละอันนี้พวกช็อต close up ช็อต normal อะไรพวกนี้นะครับใกล้กลางไกลถ่ายเรียบร้อยแล้วนี่เราไปในเรื่องของ character lens อยู่นะครับ character lens ที่ผ่านมาก็จะมีช่วง24แล้วก็โดดมาที่55แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นช่วง35นะครับมา ซึ่ง35ที่เอามาวันนี้ก็เป็น35 f 1.8 นะครับ เรียบร้อย35จะเก็บช็อตอะไรบ้างโดยดีไซน์ไว้ก็คือจะเก็บแบบช็อตค่อนข้างจะเต็มตัวนิดนึงแต่ว่าไม่ได้กว้างมากแล้วก็จะมีช็อตใกล้นิดนึงแต่ไม่ใกล้มากเท่าแบบเมื่อกี้อันนี้ก็จะเล่นได้หลายมุมทีนี้อยากจะไปถ่ายมุมที่นั่งเมื่อกี้แต่ว่าใช้ character ของ35ถ่ายไปด้วยความที่ character ของ35นะฮะการถ่ายเต็มตัวมันก็จะมีความแบบกว้างขึ้นแตกต่างจาก55ดีมากนุ่น แล้วก็เก็บ feeling ประมาณหนึ่งแบบนี้นะฮะได้ character แบบนี้ คือมันเหมือนกับว่า3ช่วงเลนส์เนี่ยมันจะขาดไม่ได้นี่ครับเก็บแบบเต็มตัวเห็นฉากกว้างๆ close เข้าไปแบบ ทั้งตัวเต็มเฟรม นะครับแบบนี้มันก็ยังเห็นฉากหลังมากกว่าตอนที่ใช้55ถ่าย feeling มันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ซึ่งเราก็ชอบทั้งสองแบบดีมากนุ่นเกิด โอเคคราวนี้พี่จะไปอยู่ฝั่งโน้นนะตัวที่เล็กลงจากหลังที่กว้างขึ้น เกิด35เนี่ยเราเล่นมุมกดก็สวยนะฮะ ปึ๊บดีมากนุ่น close นุ่นลองหยิบปืนขึ้นมา โอเค เกิด คราวนี้35จะเป็นมุมที่เข้าใกล้นิดนึง สังเกตว่าต่อให้เข้าใกล้นะฮะมันก็จะไม่ได้ character เหมือนกับเลนส์55อันนี้แล้วแต่ความชอบของเราและ concept ดี โอเคตรงนี้เห็นเรื่องของ character ที่แตกต่างกันเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนู้นนิดนึงนะฮะเล่นเรื่องของเส้นช่วง35กับตรงนี้ดูซิว่าจะเล่นเรื่องของเส้นอะไรได้บ้างอันนี้ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะมีแสงเห็นความมืดนี้ไหม <laughs> ตรงนี้นุ่นตรงนี้มันจะมีเส้นแสงอยู่นี่
อ๋อข้างใน
ใช่นุ่นยืนอยู่ตรงที่แสงมันลงนะครับแล้วก็หันหน้ามานั่นแหละคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ในที่ที่แสงค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็ต้องดัน ISO นะฮะ speed shutter ใช้อยู่ที่1:60นะครับแล้วดัน ISO นะฮะนี่ก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่ไม่รู้จะเข้าพวกหรือเปล่านะ <laughs> แต่ขอถ่ายเก็บเอาไว้ก่อนนะครับนิดนึงนะครับนุ่นหันหน้าทางนี้นิดนึงโอเคดียืนกางขาแบบเดิมแบบเท่ๆแบบเดิมดีละ good ดี close แล้วนุ่นมองมาหาพี่ โอเคพอจริงๆมันไม่ใช่เข้าพวกหรอกแต่ว่าอยากถ่ายเฉยๆนุ่นเห็นแสงลงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่นั่ง
ทำยังไงเราถึงจะได้ช่วงใช้แสงนี้นั่ง นั่งไหมนุ่นจะต้องขยับไปทางนี้นิดนึงใกล้โดนแล้วนุ่นอีกนิดนึงกระดึ๊บไปอีกโอเคได้ละอันนี้ผมก็ไม่รู้จะเข้าคอนเซ็ปต์ไหมแต่ขอเก็บเอาไว้ก่อนละกันแสงมันน่าสนใจอยู่ เก็บไว้ไม่ต้องกี่ช็อตหรอกครับ โอเคนุ่นพอละได้ละแล้วก็ตรงนี้นุ่นตรงที่มีรูแสงอยู่ตรงนี้ก็น่าสนใจนะฮะเป็นเงาอ่ะขอถ่ายช็อตนึงแล้วกันอันนี้รู้สึกไม่ค่อยเข้าคอนเซ็ปต์เท่าไหร่แต่ว่าขอสักช็อตเป็นช็อต feeling แล้วกันนะฮะเห็นเป็นแบบไร้แสงจากด้านหลังนะครับอันนี้ใช้ touch tracking เข้ามาช่วยเต็มที่เลยนะฮะถ่ายเป็น shape นุ่นต้องหันหน้าทางนี้อีกหน่อยอันนี้นะครับ touch tracking เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญในการจะถ่ายช็อตยากๆแบบนี้ โอเคนุ่นได้ละ มาสู่ความสว่างกันโอเคดีมากนุ่นมุมนั้นแหละ Good นี่ก็เล่นกับแสงไปนะครับคราวนี้มองออกไปด้านนู้นเลยนุ่นดี Good close up นุ่นยกปืนขึ้นมาโอเคดี ดีมาก ได้แล้วอันนี้เก็บเล่นๆนะฮะเก็บพวกแสงพวกอะไรพวกนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้าพวกไหมแต่ว่าก็เป็นมุมที่น่าเก็บปะเรากลับไปสู่เส้นทางของกราฟฟิตี้ดีกว่านุ่นตรงนี้น่าสนใจเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของ perspective เราน่าจะเล่นอะไรได้อ่ะยืนตรงกลางก่อนแล้วกันนุ่นระวังตกด้วย โอเคเล่นเรื่องของเส้นกันเพลินๆนะฮะตรงนี้ โอเคคราวนี้นุ่นหันหน้ารับแสงทางนี้ดีกว่าพี่ว่าน่าจะดีหมายถึงว่าหันตัวด้วยนั่นแหละอันนี้เรื่องของการหันหน้ารับแสงก็จะมีผลนะฮะต่อความมืดความสว่างของหน้า ช่วง 35 ก็ได้ character แบบนี้นะฮะอย่างที่บอกว่าอยากจะเก็บเป็นลักษณะเต็มตัวแบบเต็มเฟรมดีมากนุ่นสวย ค้างไว้ เวลาถ่ายก่อนจะเหยียบย่างไปตรงไหนก็ดูทีนของตัวเองดีๆ นะครับ มุมนี้ดีฮะ ดีมากนุ่นค่อยๆเอียงปืนมาหาพี่โอเค อ่ะเอาปืนขึ้นอย่างนี้นุ่นดี คราวนี้ชี้ปืนมาที่พี่เลยนุ่นโอเคสวย อย่างที่บอกนะครับถ่ายไกลกลางใกล้ให้ครบ โอเค เราก็ได้เรื่องของพวกช็อตแบบไกลกลางใกล้อะไรพวกนี้นี่ก็คือ
ใช่
character ของเลนส์35 เดี๋ยวให้มาดูกันนะฮะว่า character เลนส์35 เป็นไง เอ๊ะเราให้ดู 55 ยังอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ
ยัง
อันนี้ก็คือเลนส์ช่วง 55 นะครับที่มาใช้ก็จะเป็นลักษณะ close up สังเกตว่าเราก็พยายามจะเก็บในจุดที่สำคัญสำคัญอย่างเช่น tag หรือว่าป้ายอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีถ่ายแบบไกลออกมาบ้าง ถ่ายครึ่งปากอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มีเก็บพวกช็อตแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้
อืมเท่
นะฮะเราก็ถ่ายแบบหลายระยะนิดนึง
อันนี้สวย
เราจะได้เก็บไว้ใช้ได้นะครับไปค่อยไปเลือกอีกทีหนึ่งว่าจะใช้ระยะไหน อันนี้ก็ที่บอกว่าจะเน้นหูฟังแต่สุดท้ายก็คือมันจะต้องโฟกัสตานะฮะ ถ้าทันทีที่มีหน้าเข้ามาเนี่ยคุณต้องโฟกัสตาแน่นอนนะครับ อันนี้คือ requirement เลยฮะ นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็มาเก็บฉากหลังใช่ไหมฮะที่เป็นคู่สีนะครับ ช่วง 55 เนี่ยมันจะมีความแคบของช่วงเลนส์มากมากกว่าช่วงอื่น เพราะงั้นมันก็จะเก็บฉากหลังได้ประมาณนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วฝาก็คือมันไปสุดอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้เราก็จะเก็บแบบนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงนั่งใช่ไหม นี่ก็ถ่ายไปเพลินๆนะฮะ นี่เก็บคู่สี ปึ๊บปึ๊ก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 อ่ะอันนี้ที่บอกว่าถ่ายเริ่มสอยเหนียงนะฮะด้วยความเป็น55มันก็จะไม่ได้แบบ perspective มาก นะครับถ่ายนั่ง ปึ๊บ ถ่ายเป็นทางนี้มุมนี้ นะครับ
อืมเมื่อกี้นี้ดี
ประมาณนี้ อันนี้เปลี่ยนเป็น35แล้ว นะครับจาก55 character นี้ใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนเป็น35ก็สังเกตว่า35เนี่ยมันจะมีความเก็บแบบต่อให้เต็มตัวแต่ว่าฉากหลังมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้ สังเกตว่า character จะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการ character ของภาพเนี่ยเป็นแบบไหน นะอันนี้ก็35ยาวๆไปเลย อันนี้เข้าตึกร้างแล้วครับเข้าตึกร้างแล้วจะมองเห็นน้อยนิดนึง
ไอ้เท่อยู่นะ
เท่ๆนะครับรับแสง นะครับอันนี้ที่เป็นนั่งรับแสงนะครับจะเป็นประมาณนี้อ่ะ ปึ๊บ มืดมนนิดหน่อยนะฮะอันนี้เป็นคล้ายๆกับ silhouette นิดนึงนะครับลองเก็บเป็น light แสงด้านหลังอันนี้ที่แบบยืน
อืมดี
อันนี้ที่ออกมาแล้วนะฮะก็ถ่ายเล่นเส้นจริงๆ35ก็เล่นเส้นได้สนุกดีนะฮะก็จะมีช็อตแบบนี้นี่
นี่
ช็อตแบบนี้ก็จะเท่ๆนะครับช่วง35ที่ close เข้าไปจะได้ feeling แบบนี้นะฮะ ปึ๊ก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  อะไรประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมีช็อตเสริมเกิดขึ้นนะฮะก็คือช็อตยื่นตังเนื่องว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันจะมีความรวยเป็นจุดเด่นซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีแต่ว่ามันต้องมีช็อตยื่นตังแบบนี้นะครับเป็น signature อย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายช็อตยื่นตังกันอันนี้จะใช้เลนส์ช่วง35ถ่าย
ขอ close up แนวตั้งได้ไหม
มา close up แนวตั้ง close up ไปที่ตังอันนี้ก็จะให้ตังชัดนะฮะก็ touch track ไปที่ตัง touch track ไปที่ตังนะฮะโอเคคราวนี้ก็ track ไปที่นุ่น นุ่นยืนอีกนิดนึง ดีมาก สวย โอเคนี่ฮะก็เก็บเป็นช็อตยื่นตังนะครับพี่น้องเนี่ย นี่ก็จะเป็น ช็อตยื่นตังนะครับ ก็ถ่ายแบบ close up ในหลายๆแบบเอาไว้นี่เป็นช็อตเสริมก่อนที่เราจะไปถึงช็อต action นะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายช็อต action กันมีโปรยเงินไหมไม่มี
ไม่มีค่ะแต่จริงๆโปรยก็ได้นะแล้วแต่ถ้าแจกจะเป็นมีม
ไม่ใช่แบบ อยากจะเป็นมีม
<laughs> ถ้าอยากทำมีม
เราก็ต้องมานั่งเก็บเงินด้วยแต่ก่อนอื่นที่จะไปถ่ายช็อต action อย่างนั้นนะฮะเพื่อความสนุกผมจะใช้เลนส์ที่เป็นมุมกว้างของเราก็คือเลนส์ช่วง24เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเลนส์ช่วง24กัน ช่วง24มาแล้วครับมา action เราไปตรงกลางกันดีกว่าตรงกลมๆเราจะมีการเอียงกล้องอะไรเงี้ยนะนุ่น
เอาธรรมดาก่อน
ธรรมดาก่อนสนับเข่ามีไว้ใช้การนี้เลย
แตกไปเลย
<laughs> โอเคถึงจะแบบนี้แต่ว่าผมก็จะขอเอียงกล้องนะครับ ดีมากนุ่น close ขออีกทีขออีกทีดีมาก โอเคได้ประมาณนี้อ่ะเรามาดูความเอียงกล้องกันนะครับอันนี้ก็คือช็อตที่ผมทำการเอียงกล้องนะครับตึกตึกตึกมีความ action นิดหน่อย
เมื่อกี้นี้ดี
โดยการถ่าย cross นะครับอันนี้เหรอหรืออันไหนอันนี้
เมื่อกี้นี้
นี่
ไม่ใช่
นี่
ที่เป็นแนวตั้ง
แนวตั้ง
อันนี้สวย
อันนี้ นุ่นชอบนะครับกดไว้ก่อนคือโดยหลักการที่ผมคิดในการเอียงกล้องเนี่ยก็คือเท้าจะชี้ไปที่มุม นะ จะพยายามให้มันเป็นแบบนั้นแต่ว่าเราก็เอียงไปตาม feeling นะครับแล้วเราก็ไปเลือกดูว่าอันไหนที่มันแบบ มันได้ โดยมุมที่มันแบบว่าต้องมีความเบียวเล็กน้อยนะฮะมันก็จะ เอียงกันไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นคล้ายๆกับช็อต action ก็คือมันจะไม่ได้แบบยืนเฉยๆ มันจะมีการแบบทำท่านิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ action นี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปวิ่งไปอะไรขนาดนั้น เพราะว่าด้วยความเป็นชุดคอสเพลย์มันไม่ใช่ชุดที่สามารถจะขยับได้จริงๆ ขนาดนั้น เพราะว่ามีทั้งวิทั้งพังหมดนะครับ
เดี๋ยวพ็อปพังได้
แต่ในบางกรณีบางชุดคอสเพลย์ที่สามารถจะขยับได้ใครอยากได้ความเป็น real action จริงๆ ก็อาจจะสามารถทำได้ แล้วก็มันก็เอื้อด้วยการสามารถจะ touch tracking ได้ อันนี้คุณก็ต้องดูว่าชุดของแบบเนี่ยมันเอื้อต่อการที่จะมี action ได้ประมาณไหน จริงๆ มันไม่ต้อง action ขนาดนั้นก็ได้คือแบบนิ่งๆ แต่ว่าเซตเหมือน action อันนี้เรียบร้อยแล้วหมดแล้วจบลงไปครับ